อ่ะ Attack All Around ผู้เล่นที่ดีที่สุดคือใคร กรูม เฮ้ยสรุป week นี้กรูม ยิงไปกี่ตัว รวมอ่ะเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่ดูรายการเดียวกันป่าวะยี่สิบแปด ไม่ไม่รวมรวมรวมเอารวมเจ็ดสิบห้าเหมือนมึงดูช่องคนละคนละช่อง อ่ะช่างมันละกัน เจ็ดสิบสี่อ่ะกูเชื่ออู่นะเจ็ดสิบสี่โอเคก็แปลว่าผมผมคาดการไว้น่าจะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าตัวก็คือ ผมทายไว้ก็ถือว่าใกล้เคียงใกล้เคียง นะฮะ เจ็ดสิบสี่โอเคผมทายไว้ว่าจะประมาณเจ็ดสิบห้า ไม่น่าเกินนี้ซึ่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ โอเค เกรดของ Attack All Around Week นี้ อันนี้เราตัดกันตามตรงนะ Attack All Around Week นี้จบอันดับที่สิบ week นี้จบอันดับที่สิบ แต้มหนึ่งร้อยสิบสี่แต้ม ผมให้ หนึ่งจุดหกห้า หนึ่งจุดหกห้า week นี้ไม่ใช่ week ที่ดีของ Attack All Around เออผมให้ประมาณเนี้ย หนึ่งจุดหกห้า นะโอกาสตกชั้นศูนย์ ศูนย์นะโอกาสตกชั้นแต่โอกาสที่จะได้ไป พี ซี เอส หก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นไม่ร้อยไม่ร้อยนะฮะเพราะว่าทีมที่ไล่เข้ามาเนี่ย มี เดเทสสองเก้าสี่เอาอันนี้ป่ะเอาไล่ magic ก่อนสองเก้าห้า ห่าง สิบเอ็ดแต้ม เดเทสสองเก้าสี่ สิบสองแต้ม madeinthailand ยี่สิบห้าแต้มเอเมชลบุรีน่าจะไกลหน่อยแต่ว่าทำได้เพราะเลยแข่งห้าวัน สี่สิบสามแต้มอันนี้คือสี่ทีมที่ถ้า Attack All Around บูด พัง อันนี้บอกเลยพังพังแน่ๆที่ทำมาดีๆ week หนึ่งคือแตกเอออันนี้เหลือสิบเอ็ดแต้มสิบสองแต้มเท่านั้นเองนะเออต้องรีดฟอร์ม week คือไม่ไม่ต้องถึงกับฟอร์ม week หนึ่งหรอกเอาแค่เป็น standard ของทีมตัวเองอะที่ว่าหา kill ได้เรื่อยๆมี kill คือปกติ Attack All Around เป็นทีมที่โอเค placement point อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าสมมติจบที่สามที่สี่แต่มี kill แบบเจ็ดตัวหกตัวบางเกมถึงสิบบวกอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่กลับกันพอมา week นี้แล้วอ่ะเขาหา kill ระหว่างเกมไม่ได้หนึ่งเลยทีมอื่นอ่ะระแวงหลังมากขึ้นเล่น safe หลังมากขึ้นรู้ว่าขอบวงมีมีทีมอะไรเล่นบ้างไม่ได้ไปเปิดเล่นแล้วโดนโดนยิงก่อนที่วงจะกระทบอันนี้ทำให้ อ่าอันนี้นี่ผมตามที่ผมเข้าใจนะ week แรกหลายๆทีม โดนเกี่ยวหลังโดนตบหลังโดนอะไรเงี้ยแต่ week นี้คือไอ้เราแทบไม่เจอใครให้ยิงเลย เออแทบไม่เจอเลย ห้าสิบห้าสิบอยู่ที่ตัวเองละอยู่ที่ตัวเองล้วนๆ แต่ถามว่าอ่า week นี้ข้อดี ข้อดี ข้อเสียมีไหมมีนะ อืม อ่ะข้อดีก็ยังเป็นเรื่องเดิมการ kill steal ยังมีให้เห็นอยู่ ยังมีให้เห็นอยู่สำหรับอ่า Attack All Around skill play แน่นอนแหละ skill play team fight ยังน่ากลัวอยู่ถ้าเกิดว่าเข้า fight นะยังน่ากลัวอยู่ อ่า option น่ากลัว น่ากลัวน่ากลัว เอ่ Teamfight skill หลักๆจะมีแค่เนี้ยแต่สิ่งที่ต้องแก้ก็คือเรื่องของอ่า timing แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะมันก็เป็นแบบ minor เล็กๆเอ่อ timing เล็กน้อย move เอาจริง move ถือว่า move สวย move move ถือว่า move สวยแต่แค่ timing move ที่เขาขยับอ่ะมัน move ไปแล้วแล้วเขาไม่เจอใคร แทบไม่เจอเลย เออเขาก็เลย หา kill ไม่ได้อะไรไม่ได้บางทีแบบพอขยับไปปุ๊บหา kill ไม่ได้วงหนีทีนี้แหละบันเทิง นึกออกไหม เออแล้วก็มีเรื่องของ position การเลือกเล่น week แรกอ่ะมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่หน้านี้แต่ week ที่แต่ week เนี้ย พื้นที่ที่เขาเลือกเล่นอ่ะมันคือพื้นที่เหมือนเดิมแหละแต่มันไม่มี kill ให้เขาหา แล้ววงไม่ได้อยู่เขาแบบ แบบให้เขาได้เล่นง่ายขนาดนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่าย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองนะแล้วก็ อ่าพื้นที่สุดท้ายพื้นที่สุดท้ายที่แบบ predict ไว้ว่าเดี๋ยววงจะจบแถวๆไหนเงี้ย ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราเห็นว่า หลายๆเกม move เข้าไปคิดว่าจบลานเนี้ยโล่งเนี้ยแต่เปล่าดีดเข้าบ้านดีดเข้าตัวบ้านสุดท้ายเขาเล่นไม่ได้ เออ แต่ก็ยัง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 ดีที่ยังมีเรื่องของอ่า การหา kill การหาอะไรอย่างเงี้ยเออการหา kill ก็ถือว่ายังเป็นเรื่องที่ดีอยู่ skill play หลักๆก็เป็นโดดเด่นเรื่อง teamfight นะเออหลักๆจะโดดเด่นเรื่อง teamfight ประมาณนี้ สำหรับ Attack All Around อันนี้คือสำหรับ สองพัน bit นะแล้วเดี๋ยวกูต้องวนกลับมาอีกรอบหนึ่งไหม ไม่ต้องแล้วนะอ่ะ Attack All Around ก็ประมาณนี้นะครับผมอ่ะมา MiTH ดีสุดคือใครดีสุดคือใครอ่ะเจคอบแน่นอนละ เฮ้ย week หนึ่งก็เจคอบปะวะใช่ปะ week หนึ่งก็เจคอบปะอ่ะโอกาสตกชั้นศูนย์อยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย โอกาสได้ตั๋ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะคะแนน week นี้ หลายๆคนมองว่าหูฟอร์มโคตรเหี้ยเลยนู่นนี่นั่นเลยสัตว์ที่สี่ของตารางนะ week สองอะ week แรกทำได้เท่าไหร่ร้อย week แรกอ่ะ week หนึ่ง week หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด week สองร้อยสามสิบเอ็ด เอ้ยร้อยสามสิบ drop ลงมายี่สิบเอ็ดแต้มหูยใส่กันยับเลย สามจุดสาม ผมให้สามจุดสาม ผมให้สามจุดสามเลย ไปดูข้อดีความ aggressive นี่ ความ aggressive ไอสัตว์ โคตรมัน week นี้นะโคตรมัน แต่ move ไม่ดี พื้นที่เล่นไม่ดี timing ไม่ดี แต่ skill play ดี skill play มาทุกคนดีทุกคนนะ teamfight ดีถึงแม้โซนผมใช้คำว่าแย่เลยนะเห็นชัดสุดคือเกมที่โดนอะไรวะเทกูรูเซียจุกหน้าต่างจุกอะไรในบ้านนะออกไปยิง hip fire ด่านสุดท้ายอะไอ้แบบไฟสุดท้ายอะโดนใครวะ เอฟ ดับเบิลยู อันนั้นเห็นชัดเลย พอเพื่อนโดนยิงน็อกปุ๊บโซนแตกเละเละเลย ผมใช้คำว่าเละเลยนะ อยู่ดีก็จะวิ่งไปชุบเพื่อน smoke ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย อยู่ในจุดที่ไม่สามารถยิง cross กันได้ เออ อะไรเงี้ย ก็คือแตก แต่ team fight คือ ถ้าเมื่อไหร่ที่สี่กระบอกหันหน้าเข้าหากัน หันหน้ารู้จุดของฝั่งตรงข้าม แล้วเล่น โอ้โห อันนี้แหละ team fight แม่งพืบพับพืบพับ แต่มันจะไม่ perfect เลย ถ้าโซนยืนเฮี้ย พอโซนยืนโซนแบบเฮี้ยปุ๊บ team fight ที่ว่าดีๆ เอื้อหายหนึ่งหายสองหายสามอ่า เกมหนึ่งที่อีเลนเกลที่ไหลเขาปุ๊บ ที่ปิดที่ปิดบุรีรัมย์ได้เสร็จปุ๊บแล้วเราไหลไหลเขาไป แล้วโซนยังไม่เสร็จอ่ะ อยู่ดีพุ่งไปคนเดียวอ่ะ ธนวัฒน์พุ่งไปปุ๊บ แล้วเพื่อนก็ยังไม่ตาม เจคอบอยู่ไกลมากไอ้นั้นโดนใครวะ เมอร์ลินมอร์ เออ เมอร์ลินมอร์ เนี่ย อันนั้นอ่ะ อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเกมที่พอโซนแตกอ่ะ แม่งพัง เออ อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดแบบว่า เอาแบบว่าโซนแตกแต่ว่าพอ team fight ทำให้กลับมาได้นี่ก็คือช็อตที่เจอกับอินฟิน อินฟินที่อินฟินขึ้นมาเกี่ยว เกี่ยวได้ก่อนอะแล้ว retake กลับมาได้อะเอ้ยไม่ใช่ดิ อินฟินยิงก่อน เอกูเซีย ยิงสวน ตรงนั้นอะคือเละเทะมากนะ แต่แต่พอ team fight ดี skill play ดี จบเลย ปิดได้ การไม่มี in-game ธรรมชาติดูจะมีผลพอสมควรกับการที่วงนี้เข้าไม่ได้เลย ก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะ มีผลเหรอ มีผลแต่ไม่ได้เยอะขนาดที่แบบอุ้ยฉันจะต้องเปลี่ยน in-game หรือว่าอะไรเงี้ย พี่มองว่า week หนึ่ง week แรกร้อยห้าสิบ week สองร้อยสามสิบมันไม่ใช่เรื่องแย่นะ เออ แต่แค่ทีมอื่นเขาพุ่งกันแปลกๆเท่านั้นเอง ใช่ MiTH ฟอร์มคงที่มากเลยในนี้สี่ไก่ก็ไม่แย่ ใช่ คิวเป็นอันดับที่สองของลีก ไก่เป็นอันดับที่สองของลีก ไม่แย่ แต่นั่นแหละ placement point น้อย แค่นั้นเอง สุดท้ายแล้วผมว่าอยู่ที่ timing ถูกต้องครับ อยู่ที่ timing ซึ่งพอ timing มันไม่ดีเนี่ย placement point มันก็เลยน้อยไงนึกออกปะจบ สิบห้า สิบหก บ่อยไปนิด ก็เพราะว่า move ไม่ดีไง position ที่เลือกไม่ดีไง เนี่ยมันอยู่ในนี้หมดแล้วครับ มันอยู่ในนี้หมดแล้ว มันอยู่ในนี้หมดแล้ว อืมอ่ะ อีกอย่างหนึ่ง option ดี แต่มีเกมบูดๆให้เห็นอยู่ใช่ อ่ะ การสื่อสาร การสื่อสารจริงๆผมว่าดีนะ คือเราจะมี team talk ของแต่ละทีมในช่วงที่แบบจะเก็บไก่หรืออะไรเงี้ย เฮ้ยคุยกันเคลียร์ขึ้นเยอะ คุยกันเคลียร์ขึ้นเยอะครับ ถ้า option ดีขึ้นมากถูกต้องครับ position ที่เลือกไม่ดีเพราะการไม่มี in game ธรรมชาติหรือเปล่า อ่ะวอรัสมี in game ธรรมชาติ position ที่เลือก week แรกเป็นไง อีอารีนามี in game ธรรมชาติอย่างฟาร์ลอส position ที่เลือกเป็นยังไง เราพูดไม่ได้ in game ธรรมชาติ ต่อให้ธรรมชาติแบบสุดๆเลยนะ คือคลอดจาก คลอดจาก อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณแม่มาเนี่ย แล้วแบบร้องคำแรกว่า in game เลยเนี่ย แล้วมาแข่ง PUBG ตอนอายุสิบแปด สิบเก้าเนี่ยเขาก็ไม่สามารถรู้ได้เว้ยว่าวงมันจะไปจบตรงไหน มึงเข้าใจปะคือ in game ธรรมชาติแบบธรรมชาติสุดๆอะถูกเลี้ยงดูมาด้วย คุณต้องเป็น in game ในอีกสิบแปดปี คุณจะต้องเป็น in game เนี่ยเขาถูกเลี้ยงมาแบบนั้นเลยนะ แบบ แต่พอมาเล่น PUBG อะมันยังไงอะมันก็มันเลือกไม่ได้ อันนั่นแหละ คือ เนี่ยอะทีมอย่าง ดี Infinity ก็มี in game ธรรมชาติ เมื่อกี้ ยู เอ็น คิว ก็อยู่ ถาม ยู เอ็น คิว ก็ได้อะพอวงไม่ได้อยู่กับตัวเองอะความเป็น in game ธรรมชาติอะมันทำให้วงกลับมาหาเราไหม หรือเราได้พื้นที่เล่นสุดท้ายไหม ไม่ ไม่เลย วงบอกให้จบแหลมมันก็ต้องจบแหลม ก็คือพี่อยากเห็นไงตอนนั้นก็สุดท้าย in game ธรรมชาติมีผลอะไร in game in game ธรรมชาตินะ มันคือคนที่มีภาวะความเป็นผู้นำควบคุมสถานการณ์ต่างๆได้ อันนี้คือ in game ธรรมชาติ เออ แผนเซตแผนได้ แต่แผนอย่างที่อย่างที่พี่บอก PUBG เป็นเกมที่มึงใส่แผนไม่ได้เว้ย มึงต้อง set default มึงต้องเซตพื้นฐานให้แน่นที่สุดอะเออ อ่ะอย่างที่ฟาร์ลอสบอกเลิกยึดติดกับคำว่า in game ได้แล้ว อันเนี้ยหน้าที่ของ in game นะ สติแตกกันหมดแล้ว พี่จะทำยังไงดีวงหนี อ่ะโอเค เดี๋ยวกูพาไปทำให้ทีมมัน calm down ลงมาได้ทำให้สถานการณ์ที่มันแบบไม่รู้จะตัดสินใจยังไงเนี่ย เขาเป็นคนตัดสินใจได้ หรือเวลาเกิดการถกเถียงกันนู่นนี่นั่น เขาตัดสินใจเลย เฮ้ย ไม่ ไปทางนี้ จบ แค่นั้น แค่เหมือนเป็นคนตัดสินใจ แต่ถามว่า in game ทำให้เกมเล่นง่ายขึ้นไหม เป็นส่วนที่แบบนิดเดียว นิดเดียวจริงๆ นิดเดียวจริงๆ เพราะสุดท้ายแล้วแผนทุกอย่างมันเซตมาตั้งแต่แรกข้างนอก วิธีการเล่นเซตมาตั้งแต่แรกข้างนอก มันไม่ใช่ว่า in game เพิ่งเดินเข้าไปเหยียบเหยียบไอ้แบบเหยียบสนามลงมา โดดลงมาปุ๊บว่าแบบพึมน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 ึมแล้วกูเป็น in game อ่ะ แบบเปิดตัว in game สิบหกคนอ่ะทึมนึมนึมอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยแล้วแบบเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ ทุกคนฟัง ทุกคนต้องทำแบบนี้นะ ทุกคนต้องทำอย่างนั้นนะ ไม่ใช่เขาเซตมาตั้งแต่ข้างนอกไอ้เหี้ยเข้าใจไหมเออเขาไม่ได้มานั่งสั่งกันข้างใน อ่ะเกมหน้าจะเล่นยังไง เกมนี้จะเล่นยังไง นี่ยาวอีกแล้วกูยาวอีกแล้ว <sighs> อ่ะสุดท้ายถ้าในทีมมีคนที่มันเป็นแบบที่พี่บอมพูดนั้นมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องมี in game เสมอไปถูกต้อง ถูกต้อง info ด้วยปะครับ bad info ถึงกับ bad ไหมอ่ะใช่ก็ถือว่าถือว่าไม่ไม่ใช่ข้อดีแล้วกัน สมัยก่อนอย่างพี่บอยเป็น in game สั่งคนเดียวแต่เดี๋ยวนี้ช่วยกันเล่นหมดแล้วใช่ เค เอส เหรอ เฮ้ยแต่ว่านี้ดี ถ้าเมื่อไหร่ที่เขาหลุดไปอยู่ top แปดได้นะ MiTH นะ ไอสัตว์พื้นที่สุดท้าย อ่ะอันนี้มึงชมดิอ่ะมึงชมดิพื้นที่สุดท้ายที่เขาเลือกเล่นอ่ะธนวัฒน์อ่ะ ธนวัฒน์เลือกอ่ะถ้าเมื่อไหร่ที่หลุดเข้าไป top แปดนะมีพื้นที่ให้เล่นมีมีมีเวลาให้เขาคิดนะให้เขาตัดสินใจนะ พื้นที่สุดท้ายแม่งโคตรดีนะเว้ยเอาจริงแต่อยู่ที่ว่าจะเข้าได้หรือเปล่าเพราะว่า timing เขาไม่ค่อยดี ถูกไหม ไอ้เหี้ยมึงชมดิ อย่างเกมที่วอลนัทได้แชมป์อ่ะเกมเกมเกมแรกอ่ะอีเรนเกลอ่ะ ที่ได้แชมป์อ่ะที่เราไปตีบ้านบ้านเออารีนา MiTH ก็จะเอาบ้านนั้นเหมือนกันแต่พอ timing มันเสียเขาก็เลยไม่ได้บ้านนั้น อ่ะแต่กลับกันนะกลับกันนะถ้าวอลดัตช้าถ้าวอลดัตช้าเจอทีมอื่นมายิงแจมปุ๊บตรงนั้นเปิด MiTH เข้าไปเจคอบโลกนั้นเข้าไปได้ในบ้านนั้นไอสัตว์ top สามนะมึง เอาถูกไหม อ่าข้อดีอย่างหนึ่งที่ผมให้เลยคือการปิดไก่ การปิดไก่ถ้าหลุดไป top สาม top สี่แล้ววงอยู่กับเขาวงได้เล่นอ่ะ ไม่ค่อยพลาด แต่ชอบจบสิบหกไงชอบจบสิบห้าไง อ่า placement point ก็เลยมันก็เลยโดดแบบเนี้ย เกมที่ได้เกมที่ได้ไก่แม่งคือแบบโอ้ยสัตว์อลังการเลย แต่เกมที่ไม่ได้ไก่ ก็สิบห้า สิบหก สิบสาม คือเวลาดูอย่าไปดูที่ข้อผิดพลาดอย่างเดียว นึกออกไหมเหมือนดูฟุตบอลน่ะ ไอ้เหี้ยกูก็พูดไม่ได้หรอกเพราะกูก็ดูแต่ออกเลตเหมือนกันอ่ะเนี่ยอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี เวลาลิเวอร์พูลส่งออกเลตแชมเบอร์เลนลงมาคนอื่นเล่นดียังไงก็แล้วแต่หรือต่อให้แม่งเล่นดียังไงก็แล้วแต่กูก็จะ blame แม่งอ่ะ แต่ถ้าเราถอยตัวเองออกมานิดนึง ถอยตัวเองออกมานิดนึงเฮ้ยมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ยเออมันก็ไม่ได้แย่นะเว้ยแต่พี่ยอมรับแต่พี่ยอมรับอ่ะอย่างส่วนตัวพี่ยอมรับพี่อคติกับ กับออกเลตกับซาร่า นึกออกไหมแต่ พอเราเอ่อพอเรายอมรับแล้วอ่ะเราก็แค่ต้องแบบ ไอสัตว์ อย่าไปวิพากษ์วิจารณ์แบบเนี้ยกับคนอื่น เออ นึกออกไหม นี่ไงผมปกป้องไงผมปกป้อง นะอันนี้ก็ประมาณนี้สำหรับ MiTH เนี่ยกูให้โอกาสลุ้นลุ้นตั๋วคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องโฟกัสที่ใครเลย ถ้าผมถ้าผมเป็นเป็นนักกีฬานะผมไม่โฟกัสแชทไม่โฟกัสอะไรหรอกซึ่งผมมั่นใจว่าน้องๆไม่น่าจะโฟกัสหรอก แล้วก็โฟกัสแค่ว่า misplay ของตัวเองอาจจะอุดรูรั่วอะไรหรือเปล่า แต่โดยรวมประมาณนี้โดยรวมประมาณนี้นะท่านผู้ชมเอออันนี้ก็เป็นเกรดของทุกทีม ตัดเกรดของทุกทีม week นี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกเอาจริง